สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
ซ่อมเปียโนนะคะ
ซ่อมเปียโนนะคะ อาการอาการของเปียโนน้องพิมพ์นะคะ ก็คือกด power ไม่ออกนะคะ ทั้งๆที่แม่ก็เพิ่งเปลี่ยนถ่านไปนะคะ ถ่านก้อนใหม่เลยสามก้อนนะคะ แกะตูดของเครื่องเล่นออกมาแล้ว ปรากฏว่าเช็คดูแล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยลักษณะอาการน่าจะเป็นเพราะว่าขั้วของสปริงตัวที่รับ รับตัวฐานนี้นะคะ น่าจะสั้นไปเพราะว่ามันเป็นสนิมแล้วก็หักไปนะคะ แม่ก็เลยคิดวิธีการด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งก็ลองหาสปริงที่อยู่ในปากกาที่เสียแล้ว อันเนี้ยถอดออกมานะคะ มันก็ลักษณะมันก็เป็นสปริงของปากกาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าดูแล้วมันยาวไป แม่ก็เลยใช้กรรไกรตัดครึ่งนะคะ ลองเอาเกี่ยวเข้าไป เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเป็น
เอาไปใส่ที่เดิมนะคะ
อืม เอาไปใส่ตรง เอาไปต่อให้ดูมัน ดูแล้วมันน่าจะเป็นฉนวนของประจุไฟฟ้าที่สามารถนำไฟฟ้าจากฐานนี้ได้นะคะ มันน่าจะเป็นตัวเดียวกันน่ะ
พอใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ่านนะคะ
คิดเอาเองนะคะ ไม่มีไม่มีทฤษฎีใดๆทั้งสิ้น <laughs> แต่คิดเอาเองว่าประมาณนี้ ก็ลองเอาใส่เข้าไปเกี่ยวเข้าไปในตัวสปริงเดิมของมันน่ะนะคะ ให้มันมี ให้มันยื่นออกมา มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอเวลานิดนึง มันเกี่ยวแล้วมันก็จะได้ดูมี มีหน้า มีหน้าที่สามารถที่จะเชื่อมกับลวดเดิมได้ ไป ตึ๊ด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  อ่ะ ลองดูนะคะ ตึ๊ด มันก็ดูยาวขึ้นมานิดนึง ลองดู เย้ ทำได้แล้วนะคะ ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ว่าลวดของของเล่น ลวด ลวดเดิมของมันนะคะมันมันสั้นไปเหลือนิดเดียวนะคะ
กางเกงหลุด
ก็เลยลองหาฉนวนไฟฟ้าที่คิดเองนะคะ ว่าน่าจะเป็นสปริงของปากกา ก็ลองมาเกี่ยวนะคะ แล้วก็ลองเชื่อมดูใหม่ ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะคะ ที่แม่ๆทุกคนก็น่าจะทำได้ ไม่ ไม่ยากเกินไปนะคะ ก็ของเล่นที่ดูเหมือนจะเสียแล้วนะคะ ก็สามารถกลับมาเล่นได้ใหม่ โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย